เฮ้ย สวัสดีครับวัยรุ่น วันนี้เราอยู่กันในช่อง MWchannel31 นะครับ ก็พบกับพี่บัสเช่นเคยนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับ เป็นเรือรบของอิตาลี IT DDX นะครับ ก็จากที่ผมหายหน้าหายตาไม่ได้ลงคลิปนะครับ ก็คือผมมาซุ่มซ้อมนะครับ แล้วก็เพื่อสร้างความคุ้นเคยนะครับ เพื่อเล่นแล้วให้มันช่ำชองกับเจ้าเรือลำนี้นะครับ ว่าเล่นแล้วมันมีข้อดียังไงนะครับ แล้วก็มีข้อเสียอะไรบ้างนะครับ ก็ เล่นไปครึ่งวันนะครับน้องๆครับ ตั้งแต่ประมาณเที่ยงนะครับ ถึง6 โมงครึ่งนะครับ ก็ น่าจะมากกว่า 500 รอบนะครับ จากที่ผมเล่นไปนะครับ มีทั้งเล่นออนไลน์กับคนแล้วก็เล่นกับบอทด้วยนะครับ เพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับเจ้าเรือลำนี้เต็มที่นะครับ ซึ่งเดิมที ก่อนที่ผมกลับมาเล่นเกมนี้นะครับ ผมก็เล่นเรือที่ผมชอบอยู่หลายลำนะครับ แล้วก็ มาทำความคุ้นเคยกับตัวเกมใหม่นะครับนะฮะเพื่อที่ จะได้เล่นสนุกเหมือนเดิมนะครับ ตามที่เราชอบนะครับ ก็ สมรรถนะตัวเรือนะครับของลำนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเรามาชมไปพร้อมๆกันเลยดีกว่านะครับ เรือนะครับจะน้อยกว่าชาวบ้านเขาโอ้โหค่อนข้างเยอะนะครับ น้องๆก็เกือบแสนนะครับนี่นะฮะก็ ถ้าจะตี เป็นเทียบกับ เจ้า 454 เนี่ยนะครับ ก็โอ้โหเป็นเกือบแสนนะครับน้องๆเห็นไหมครับนี่ฮะ ต่างกันลิบลับนะครับโอ้ต่างกันลิบลับนะครับเกือบแสนนะครับ ก็ ความแข็งแกร่งนะครับของเจ้า DDX นะครับจะอยู่ที่ 279,500 นะครับ ความเร็วนะครับอยู่ที่ 23.2 นอตนะครับ ความคล่องแคล่วนะครับจะอยู่ที่ 10.4 นะครับ ช่วงเรดาร์นะครับก็มาตรฐานนะครับจะอยู่ที่ 13.6 กิโลเมตรนะครับ ระยะตรวจสอบของโซน่านะครับจะอยู่ที่ 1.36 กิโลเมตรนะครับ ก็เป็นสมรรถนะของตัวเรือนะครับ โดยรวมภาพรวมทั้งหมดนะครับ ก็โดยรวม ของตัวเรือนะครับ ก็มันก็เป็นเรือฟรีเกตนะครับน้องๆครับมันเป็นเรือฟรีเกตนะครับ ก็ลำค่อนข้างใหญ่นะครับ บทบาทของเจ้าเรือฟรีเกตก็คือ 1 ก็เป็นเรือคล่องแคล่วนะครับ เป็นเรือต่อสู้นะครับ ก็ จริงๆแล้วมันก็ควรจะคล่องตัวมากกว่านี้นะครับ แต่ผมว่ามันความคล่องแคล่วมันน้อยนะครับ โอเค ต่อไปเรามาดูอาวุธประจำเรือนะครับ ก็จะได้เป็นแท่นจรวดนะครับมา2บล็อกนะครับบล็อกแรกนะครับ ผมจะใส่เป็น Scarab Naval นะครับของอังกฤษนะครับ ก็อันนี้เลยนะครับ ความเสียหายนะครับจะอยู่ที่ 26,000นะครับพิสัยการยิงนะครับก็ 12 กิโลเมตรนะครับ.1 กิโลนะครับ เติมเงินนะครับอยู่ที่ 7.35 นะครับอายุยุทโธปกรณ์นะครับ หรือว่าจำนวนชิ้นก็ 30 ชิ้นนะครับบล็อกที่2นะครับก็จะใส่เป็นของ DX17 ของจีนนะครับ damage นะครับก็จะเบากว่านิดนึงนะครับ แต่ความแข็งแรงนะครับ หรือว่าความทนทานเนี่ยนะครับ จะสู้เจ้า Scarab Naval ไม่ได้นะครับ แต่ มันพุ่งไปไวกว่านะครับน้องๆก็คือพุ่งไปกระทบเป้าหมายได้ไวมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้า DF17 นะครับ ที่ติดตั้งก็จะอยู่ตรงบริเวณด้านหลังนะครับต่อไปนะครับก็เป็นปืนหลักของ ประจำเรือนะครับปืนหลักเนี่ยผมก็จะใช้ของปืนหลักของอังกฤษนะครับ Battle Pass นะครับอันใหม่ล่าสุดเลยนะครับก็ซ้อมเข้ามือแล้วนะครับน้องๆก็ ถือว่าใช้ได้นะครับความเสียหายนะครับจะอยู่ที่ต่อนัดนะครับ 13,000 นะครับยิงเข้าเป้าก็จะอยู่ที่ 26,000 นะครับน้องๆก็ วิ่งไปกระทบเป้าหมายค่อนข้างเร็วนะครับถ้าเปรียบเทียบนะครับเปรียบเทียบกับตัวปืนโมนานะครับนะฮะ ก็แรงกว่านะครับแต่มันจะ delay นิดนึงนะครับโหเมื่อกี้เพื่อนชวนมานะครับโอเคนะครับต่อไปนะครับก็เป็นปืนรองนะครับประจำเรือนะครับปืนรองนะครับก็มี2กระบอกนะครับความแรงหรือว่าความเสียหายนะครับจะอยู่ที่ 1,040 นะครับพิสัยการยิงนะครับอยู่ที่ 6.5 กิโลเมตรนะครับ reload นะครับหรือว่าเติมเงินนะครับอยู่ที่ 2.45 นะครับก็โหลดไวนะครับแต่ยิงเบานะครับน้องๆสรุปแล้วเรือลำนี้ก็คือ มีแท่นปืนยิงนะครับแค่1 burst นะครับแค่1 burst เอง นะครับนะฮะแล้วก็ มีปืนอันนี้เป็น ป้องกันทางอากาศนะครับก็จะใส่เป็นของกิฟก้านะครับก็อันนี้ไม่ต้องสาธยายมากนะครับเพราะว่ามีมานานแล้วนะครับสำหรับน้องๆที่เคยดูนะครับ อีกชิ้นหนึ่งนะครับก็จะเป็นของรัสเซียนะครับก็นี่เลยนะครับโหข้อเสียครับก็คือมันให้ปืน AA นะครับหรือว่าปืนต่อสู้อากาศยานเนี่ยนะครับแค่2ป้อมเองนะครับหรือว่า2แท่นเองนะครับน้องๆมันป้องกัน พวก โดรนนะครับหรือว่าเครื่องบินทิ้งระเบิดได้ไม่ค่อยดีนะครับอันนี้มันก็เลยทำให้คะแนนตัวเรือเนี่ย drop ลงมาเยอะนะครับโอเคครับต่อไปนะครับก็จะเป็นฮอนะครับประจำเรือผมก็จะใช้เป็น Apache นะครับ 64E B2C นะครับก็เป็นลำใหม่ล่าสุดนะครับก็ top speed ไวมากๆเลยนะครับก็สมรรถนะดีนะครับก็ประมาณนี้นะครับก็อัพเต็มทุกชิ้นเลยนะครับประมาณนี้เลยนะครับน้องๆนี่นะครับ อันนี้ DS17 นะครับก็สวยงามนะฮะ นี่นะครับข้างหน้าเราก็ใส่ Scarab Naval นะครับก็โหใช้ได้เลยนะครับก็ เส้นสายก็ใช้ได้นะครับตรงนี้ผมปรับหน้าจอนะครับน้องๆก็ปรับหน้าจอ ให้ความละเอียดมันน้อยลงนะครับเพื่อที่เครื่อง จะไม่ร้อนนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับเดี๋ยวผมจะพาน้องๆนะครับไปเล่นออนไลน์3เกมนะครับแล้วก็เดี๋ยวเล่นออฟไลน์2เกมนะครับน้องๆเพื่อที่เราจะมาดูสมรรถนะตัวเรือกันนะครับว่ามันเล่นจริงเนี่ยมันมีสภาพเป็นยังไงบ้างนะครับแล้วก็โดนคู่ต่อสู้ ยิงนะครับหรือถูกยิงแล้วก็เรายิงคู่ต่อสู้เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคไปดูกันดีกว่าออนไลน์เลยครับ เกมแรกครับ เรือบรรทุกเครื่องบินเปิดแมปช้ามากๆเลยนะครับน้องๆอย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่างนะครับสำหรับใครที่ดูคลิปผมนะครับเริ่มเกมมาถ้าเราเล่นเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับก็กดเครื่องบินไปเปิดแมปทันทีนะครับไม่ต้องมาปล่อยเรือให้บินวนๆๆไม่ใช่นะครับมันเป็นความคิด ที่แย่มากๆนะครับน้องๆเป็นความคิดที่แย่นะครับเพราะว่ามันทำให้เราเสียเปรียบนะครับในของลูกเกมนะครับ ไม่ต้องไปเสียดายมันเลยนะครับ นี่นะครับก็เปิดแมปเรียบร้อยแล้วนะครับ ความคล่องแคล่วใช้ได้นะครับน้องๆครับ เห็นไหมฮะ แต่มัน ป้องกันในเรื่องของทางอากาศไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ โหจะตายนะครับน้องๆ <laughs> โอ้โหเรียบร้อยครับน้องๆเกมนี้นะครับ เพื่อนๆเราหายไปเลยครับ เป็นไงครับน้องๆครับ โดนครับโดน <laughs> โดนยิงหัวครับ โอ้โหเมื่อกี้ ยับเลยครับน้องๆโอ้โหเพื่อนเราหายไปอย่างไวเลยนะครับ เราเหลือ2คนแล้วจะ ทำยังไงได้นะครับ โอ้ตายแล้ว แพ้ถ่ายคลิปด้วยครับ มาแล้วอย่างชอบครับแมปนี้ของผมนะครับ เราไม่มีเรือบรรทุกเครื่องบินนะครับน้องๆก็ เสียเปรียบอีกอย่างเคยนะครับโอ้โหและทีมเขาอย่างแข็งเลยนะครับน้องๆโอ้โหต้องรีบเลย มาแล้วครับสงสัยผมโดนบอมกระบาลแน่เลย นั่นไงผมว่าแล้วนะครับ มันบางมากๆครับน้องๆนะครับถ้าเป็นเรือลำนี้นะครับ โอ้โหเลือดก็น้อยนะครับ มาแล้วครับพวกมาบอมหัวแล้ว เห็นไหมครับตัวอย่างครับน้องๆ โอ้โหเป็นไงครับ ด่านนี้ถือว่าเป็นด่านปราบเซียน โอเคครับเกมที่3ครับไปเลยครับ คือที่ผม ไม่ตัดคลิป ที่แพ้นะครับเพราะว่าผมอยากให้น้องๆเห็นนะครับว่า เวลามันโดนเครื่องบินนะครับโจมตีเนี่ยนะครับมันไม่สามารถป้องกันตัวเองได้เลยนะครับมันป้องกันตัวเองทางอากาศเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับน้องๆนะครับ มีดีอย่างเดียวครับคือคล่องแคล่วนะครับนี่ฮะเห็นไหมครับคล่องแคล่วนะครับคล่องแคล่วอย่างเดียวเลยนะครับ ข้อดีคือความคล่องแคล่วเท่านั้นนะครับความเร็วก็ถือว่าใช้ได้นะครับเกียร์2นะครับ22น็อตนะครับก็ประมาณนี้นะครับ โดนครับโดนครับ โดนเราครับโดนเรา มาแล้วครับ เห็นไหมครับนิวเคลียร์มาครับ เต็มเต็มครับกด flare ไม่ได้นะครับเมื่อกี้เห็นไหมครับมันป้องกันตัวเองได้ แย่มากๆครับน้องๆมันแย่แล้วก็บางมากๆเลย บางมากๆเลยครับน้องๆโอ้โหเกือบตายครับเมื่อกี้ดวล1-1เมื่อกี้นะครับ เรียบร้อยครับไม่เหลือครับเพื่อนเราก็ตายเลยครับ ผมก็คงจะไม่ไหวเหมือนกันนะครับดูทรงแล้ว โอ้โหไม่รอดครับน้องๆครับ ก็ประมาณนี้นะครับน้องๆนะครับ <laughs> แพ้สองตาแล้วนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราไปชมกันอีกเกมหนึ่งครับ โอ้โหนะครับ เรือบรรทุกเครื่องบินยังไม่เปิดแมปให้เราเลยครับน้องๆดูเถอะดูเถอะดูทีมพี่ เรือบรรทุกเครื่องบินเป็นคนด้วยนะครับน้องๆครับ โอ้ย นะครับเปิดแมปช้าก็โดนนะครับ เราก็จะโดนเป่าก่อนนะครับน้องๆ เขาเรียกว่าคนเห็นแก่ตัวครับคนเล่นที่ไม่เปิดแมปนะครับ โดนครับโดนครับโดนไปเม็ดหนึ่งนะครับเมื่อกี้ โดนไปเม็ดหนึ่งนะครับ2 เม็ดนะครับ โอ้โห3ตานะครับ ก็ แพ้ <laughs> ไป2ตานะครับโอเคครับก็ทำ damage ไป600,000นะครับเก็บมา2 kill นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับน้องๆครับถ้าเล่นออนไลน์นะครับก็ มันป้องกันตัวด้วยพวกเรือบรรทุกเครื่องบินแล้วก็โดรนไม่ดีนะครับเห็นไหมฮะ นี่นะครับ นะฮะประมาณนี้เลยนะครับก็โอเคครับเดี๋ยวเราไปดูเล่นกับบอท2 map แล้วกันนะครับ ครับอันนี้ก็คือเล่นกับบอทนะน้องๆสบายสบายครับบอทมันก็คือบอทนะครับ ก็เดี๋ยวเราเดินหน้าเต็มกำลังเลยครับ โหนี่เดินหน้าเต็มกำลังแล้วหรือ อย่างช้า น้องๆดูดีเห็นไหม ยิงไปหมดตับถ้าเรายิงเข้าเป้านะครับเฉลี่ยประมาณ 10,000 นะครับน้องๆเห็นไหมครับประมาณ 10,000 นะครับ ถ้าเอามาฟาร์มถือว่าก็เอามาฟาร์มได้นะครับแต่ทำเวลาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับน้องๆช้านะครับ มันจะช้านิดนึง ปั๊บปั๊บ ระยะใกล้นี่รัดได้ดีมากๆนะครับน้องๆ เรียบร้อยนะครับก็จบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับน้องๆก็เก็บไป5 kill นะครับก็ บอทก็คือบอทนะครับน้องๆนะฮะมันก็คือบอทนะครับมันก็เล่นง่ายนะครับ ก็ผมตั้งแต่เล่นมานะครับช่วงแรกๆก็เคยมีนะครับแพ้บอทบ้างนะครับแต่ไม่บ่อยนะครับ แต่พอมาขึ้น tier 3แล้วนี่ก็ไม่เคยแพ้บอทเลยนะครับบอทมันก็คือบอทนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปชมอีกเกมหนึ่งนะครับก็ กับบอทเนี่ยนะครับ เกมที่2ครับ ก็เริ่มแรกนะครับก็เอาฮอมาเปิดแมปนะครับเพื่อที่เราจะได้เห็น คู่ต่อสู้นะครับเราก็จะได้ยิงเรือ บอทได้นะครับ โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับ ระยะ 6.6 นะครับ โดนเต็มๆครับ2นัดครับเมื่อกี้ นะครับเห็นไหมครับปืนอังกฤษนี่มันก็ ใช้ได้นะแต่เราต้องฝึกนะครับน้องๆแล้วก็ฝึกในการยิงเขาหน่อยนะครับ ถามว่าแรงไหมแรงแรงมากๆครับน้องๆเห็นไหมครับเห็นผมยิงไหม ก็ 80% นะผมยิงโดนนะครับประมาณนั้นนะครับเนี่ยครับ เข้าเป้านะครับ เห็นไหมครับ 36,000 นะครับก็โดนไป2นัดนะครับ เรียบร้อยนะครับ ก็ทำ damage ไปอยู่ที่ 650,000นะครับนี่ครับ 650,000นะครับ ก็ได้ตังค์มาประมาณแสนกว่าบาทนะครับ ครับก็ หลังจากจบเกมนะครับก็คืออย่างที่น้องๆเห็นนะครับ ก็คือการป้องกันตัวของเขาเนี่ยทางอากาศนะครับ หรือว่าพวกเครื่องบินเนี่ยจะไม่ค่อยดีเท่าที่ควรนะครับ ในระยะประชิดนะครับ เจ้าปืนรองนะครับ ก็ถือว่า ใช้การได้นะครับ ใช้งานได้ดีนะครับ แล้วก็มียิง เครื่องบินได้นะครับ ถ้าเราสามารถยิงโดนนะครับ ก็ยิงได้นะไอ้พวกประเภทขับนะครับ F35 ทั้งหลายแหล่นะครับ ก็ถ้าเรามีลำนี้นะครับ เรายิงเขาได้สบายๆเลยนะครับ น้องๆก็อย่างตัวอย่างในคลิปนะครับ โอเค ก็คะแนนนะครับ ก็ผมให้ 7.5 นะครับสำหรับเจ้า IT DDX นะครับ ก็ประมาณนี้แหละนะครับ สำหรับน้องคนไหนนะครับที่ชื่นชอบนะครับ เกมสไตล์เรือรบนะครับ แล้วก็คลิปของผมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ แล้วก็ คอมเมนต์มาได้นะครับ อยากให้ผมทำคลิปเกี่ยวกับด้านไหนนะครับ แล้วก็ เสนอแนะข้อติชมได้นะครับ ผมโตเป็นผู้ใหญ่พอแล้วนะครับ ก็ไม่ได้คิดว่าบูลลี่ใครคอมเมนต์ไม่ได้นะครับ ไม่ใช่นะครับ ผมปัจจุบันก็อายุค่อนข้างพอสมควรแล้วนะครับ ก็เป็นผู้ใหญ่สมบูรณ์นะครับ เต็มตัวนะครับ ก็เล่นเกมเพื่อความสนุกเท่านั้นนะครับสำหรับวันนี้หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขออภัยน้องๆด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็ดูชื่นชมผลงานของผมนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ